มีหลายคอมเมนต์แล้วก็มีหลายคนมากๆเลย อยากให้พี่นิวแบบว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวง BUS นั่นเอง ซึ่งวง BUS เนี่ยก็เป็นวงบอยแบนด์ของคนไทยแท้ 100%เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักวง BUS นะ ซึ่งพี่นิวเนี่ยก็ชอบฟังเพลงของวงนี้มากๆเลย แต่ว่าในคลิปนี้จะมาทำการแต่งตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง BUS นั่นก็คือพีมวสุนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบคนนี้นะ หรือว่าใครมีคนนี้เป็นเมนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวจะลองมาแต่งเป็นพีมวสุดู ซึ่งเขาอยู่ในวง BUS นั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวจะมาเริ่มทำการแต่งกัน แต่จะบอกว่าเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะแต่งโดยการที่ใช้ ID นะ ใช้ ID ใน Brookhaven แต่งแบบไม่เสีย Robux เลย สิ่งแรกที่จะใส่เข้ามานั่นก็คือทรงผม ซึ่งทรงผมของพีมวสุเนี่ยก็จะเป็นทรงผมสีดำเลยแบบสีดำจริงๆอะ่ะ แล้วก็จะเป็นผมออกแนวแสกกลางนิดนึง อันนี้พี่นิวก็ได้ทรงผมมานะ ก็คิดว่าทรงนี้น่าจะคล้ายๆแหละ ก็ถ้าเกิดใครอยากแต่งตามใน Brookhaven ก็นี่เลย ID นี้คือ ID ของทรงผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฟึบอันนี้พี่นิวก็ใส่ทรงผมเข้าไปแล้ว บางคนจะคิดว่าเอ้ยด้านหน้ามันดูแปลกๆ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่หน้าตาเข้าไปนะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบว่าผมสีดำล้วน แล้วก็มีความแสกกลางนั่นเอง มาดูใบหน้ากัน ซึ่งใบหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆใน Roblox เพราะว่าพี่นิวเนี่ยอยากให้หน้าตามันดูคล้ายกับพีมวสุที่สุด และนี่คือ ID ใบหน้านั่นเองนะ ก็จดไว้แคปไว้นะทุกคนเผื่อแบบว่าอยากแต่งตาม มาดูกันว่าใบหน้าจะเป็นยังไงฟึบโอ้โห ใบหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ จะบอกว่าตาเท่มากแล้วก็คิ้วเท่มาก อาจจะไม่ได้เหมือน 100%นะทุกคน แต่ว่ามันก็จะให้แบบว่ามีความคล้ายที่สุด ต่อไปก็จะเป็นเสื้อ ซึ่งจะบอกว่าเราจะใส่เสื้อธรรมดาไม่ได้ ด้วยความที่แบบว่าเป็นวงบอยแบนด์ที่ดังมากๆ นี่เลยนี่คือ ID เสื้อ ก็จะเป็นเสื้อเหมือนกับว่าเป็นเสื้อแสดงคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ก็ทำการนี่เลยใส่เข้าไป มาดู ID กางเกงกัน นี่คือ ID กางเกง มาดูกันว่ากางเกงจะเท่ขนาดไหนฟึบพี่นิวใส่กางเกงเข้าไปแล้วนะกางเกงก็จะเป็นประมาณนี้ แต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีผิวก่อน นี่สีผิวต้องให้เหมือนกับใบหน้า ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยังดูโล่งๆไปเนี่ย ก็ทำการแบบว่าใส่พวกอ c เซสซอรี่หรือว่าเครื่องประดับเข้าไปก็ได้นะทุกคนนะ อย่างนี้เนี่ยพี่นิวก็แบบว่าลองใส่อะไรประดับประดับเข้าไปนะ เอาเป็นเสื้อดีสีดำแล้วกันเนาะ มาดูกันนี่ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็แต่งเป็นพีมสุในวง BUS ประมาณนี้ บอกเลยว่าอันนี้คือฟรีทั้งตัวเลยนะ แต่ว่าที่ไม่ฟรีเนี่ยน่าจะเป็นรูปร่างนะ มีแค่รูปร่างที่ไม่ฟรี ด้วยความที่เราเป็นวงบอยแบนด์ใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องแบบมีท่าเต้น พี่นิวเนี่ยมีท่าเต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ <laughs> ท่านี้ไม่น่าได้นะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามีคนมาเยี่ยมเยียนตรงหน้าบ้านเราแล้ว ถ้าเกิดท่านี้ล่ะ โอ้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะ พิมพ์สุจะมาเต้นท่าแบบนี้ไม่ได้ไหนๆเราก็ทำการแต่งตัวเป็นพิมพ์สุแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปรากฏกายใน Brookhaven แล้วกันนะ นี่ก็แต่งได้ประมาณนี้ เหมือนกับว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนไทยเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะให้คนไทยในเซิร์ฟนี้ทายกันดูว่าเราแต่งเป็นใครในวง BUS เดี๋ยวขอเขียนป้ายก่อนว่าเราแต่งเป็น ใครในวงบัสนะนี่เราแต่งเป็นใครในวงบัสคือแบบว่าให้แบบพวกเขาทายกันเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้เขามาเปิดโรงเรียนกันอยู่โรงเรียนม.1 ถึงม.6 โอ้โหถ้าเกิดแบบนี้ก็แจ่มเลยพอดูเหมือนกับว่าคนไทยทั้งนั้นเหมือนกับว่าในนั้นน่ะมีทั้งนักเรียนมีทั้งคุณครูเห็นไหมว่าข้างในนั้นมีทั้งครูใหญ่มีทั้งครูคณิตศาสตร์มีทั้งครูภาษาไทยเราสามารถเข้าไปได้ไหมเราก็ไม่กล้าเข้าไงงั้นเดี๋ยวขอชูป้ายถามเลยแล้วกันนะถามครูคณิตศาสตร์ก็ได้เราแต่งเป็นใครในวงบัสรู้จักไหมเธอก็พิมพ์มาว่า AA ไม่ใช่ไม่ใช่ AA จ้ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนนี้พิมพ์มาว่าไทยชยานนท์แล้วเธอก็พิมพ์อีกว่าพิมพ์วสุพิมพ์วสุเย้ โอ้โห ทายถูกด้วยแสดงว่าเธอเนี่ยน่าจะชอบวงบัสน่าดูแล้วเธอก็บอกมาว่าทำไมหน้าพิมพ์วสุเป็นอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยมันก็เหมือนสุดแล้วนะมีการบอกว่าทำไมหน้าพิมพ์วสุเป็นแบบนี้ด้วยตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟนะรู้สึกว่าพอเราย้ายเซิร์ฟเนี่ยก็มีสองสาวแบบเข้ามาทักทายเราน่าจะเป็นคนไทยนะดูจากการแต่งตัวไม่รู้เหมือนกันว่าคนไทยไหมนี่ก็เลยบอกว่าเราแต่งเป็นใครในวงบัสน่าจะคนไทยนะดูจากการแต่งตัวแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี่ไงคนไทยจริงด้วยเพราะว่าเธอพิมพ์มาว่าขุนพลหรอ <laughs> เดี๋ยวสงสัยว่าหน้าตาเนี่ยเราไม่ค่อยเหมือนพิมพ์วสุเท่าไหร่เราต้องเปลี่ยนหน้าตาหรือเปล่าก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยพิมพ์วสุใช่แล้วพิมพ์วสุนั่นเองใช่ใช่แล้วพิมพ์วสุพิมพ์วสุแล้วเธอก็พิมพ์อีกว่าใช่หรอเดี๋ยวนะทำไมอ่ะมันไม่เหมือนตรงไหนนะ <laughs> ดูดิสาวๆมาเพียบเลยนี่ว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะชอบวงบัสน่าดูคนนี้ทายคำแรกคือพีมเลยใช่แล้วใช่แล้วใช่ใช่ใช่โอ้โหสาวๆนี่คือทายกันเก่งมากคือตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ลองเปลี่ยนใบหน้าดูนะนี่ก็แบบเป็นใบหน้าแบบนี้และนี่คือ ID ของใบหน้านี้ถ้าเกิดใครอยากได้ ID นี้ก็จดไว้แคปไว้นะนี่ลองเปลี่ยนหน้าแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนกับว่ามีคนทายผิดเยอะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองไปหาคนคนนี้โหแต่งตัวแบบนี้คนไทยแน่นอนใส่เสื้อไดโนพาร์คนี่ก็ทำการชูป้ายถามเธอว่าให้ทายว่าเราแต่งเป็นใครในวงบัสคือตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าตาแล้วเธอทายมาคนแรกถูกเลยทายว่าพิมพ์นี่ถูกต้องโอ้โหรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะถูกต้องบอกเลยว่าใช่ใช่ฮะใช่ฮะโอ้โหพอเปลี่ยนหน้าตานี่คือเธอผู้นี้ทายถูกเลยรู้สึกว่าคิ้วพิมพ์วสุมันบางไปหน่อยนะมีคิ้วให้เติมหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะมีคิ้วให้เติมไหมมันก็มีคิ้วทุกคนนะแต่ว่าพอเติมคิ้วเข้าไปเนี่ยคิ้วมันไปอยู่ตรงหน้าผากคืออยากได้คิ้วเข้ามาน่ะแต่ว่า คิ้วมันไม่โอเคอะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ใส่คิ้วเข้าไปนี่ใส่คิ้วเข้าไปคือแบบว่าดูหล่อขึ้นเลยตอนนี้เราก็ใส่คิ้วเข้ามาเพิ่มนะนี่ก็ดูแบบดูหล่อเลยให้ทายรู้สึกว่าเธอคนนี้ใส่หน้าตามาแบบว่าน่ารักฟุ้งฟิงมากแล้วเธอก็พิมพ์มาว่าออกกับหนูไหมคะออกกับหนูไหมคะคืออะไรอะทายมาก่อนครับว่าผมแต่งเป็นใครในวงบัสอ๋อเหมือนกับว่าเธอเนี่ยจะชวนเราไปออกเดทเงี้ยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นเดี๋ยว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 เหมือนกับว่าเธอคนนี้เนี่ยอยากจะพาเราไปออกเดทด้วยเดี๋ยวใจเย็น คุณทายมาก่อนว่าผมเป็นใครในวงบัสจักรยานไม่ได้ก็ลากไปเลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวผมรู้ครับว่าผมหล่อแต่ว่าคุณใจเย็นก่อนนะครับผมรู้ครับว่าผมหล่ออ้าวเธอไม่สนแล้วเธอไปเลย <laughs> เหมือนกับว่าเราเล่นตัวไงช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงปิดเทอม Brookhaven เนี่ยไม่ว่าเล่นเวลาไหนก็เจอคนไทยเยอะมากพอย้ายเซิร์ฟมาเซิร์ฟนี้ก็เจอคนไทยอีกแล้วก็เลยถามพวกเธอว่าเราแต่งเป็นใครในวงบัสแล้วเธอคนนี้ก็พิมพ์มาว่าแม่เราขายส้มตำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะพวกเธอคุยเรื่องส้มตำกันอย่างนั้นเหรอคือทายมาก่อนก็ได้นะว่าเราแต่งเป็นใครในวงบัสอ๋อนี่ไงคนที่คุยเรื่องส้มตำนี่คือเขามาเปิดส้มตำอยู่ตรงนี้นี่เองชื่อร้านเจมอนส้มตำแสดงว่าตรงนี้น่าจะคนไทยเยอะน่าดูถามเจมอนนี่ถามเจมอนส้มตำนี่เจมอนส้มตำนี่คนไทยแน่นอนพิมพ์วสุอ้าวนี่ไงพิมพ์ว่าพิมพ์วสุถูกต้องแล้วเจมอนก็บอกว่าให้เราเนี่ยมาทำการอุดหนุนร้านส้มตำเจมอนสักหน่อยก็เลยบอกไปว่าเอาปูปลาร้าจ้าเดี๋ยวผมไปนั่งรอนะครับเป็นไงพิมพ์วสุมานั่งกินส้มตำปูปลาร้าแล้วมาลุ้นกันว่าส้มตำปูปลาร้าของเจมอนนั้นจะมีหน้าตาแบบไหนและแล้วตำปูปลาร้าก็มาแล้วโอ้นี่ไงนี่คือตำปูปลาร้าของเจมอนส้มตำ แซ่บแซ่บจ้าส้มตำน่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างน่าดูเป็นการผสมผสานระหว่างส้มตำแล้วก็ไก่ย่างตำรวมกันไปบ้านหลังที่11รู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยจะเป็นผู้ชายแต่คราวนี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยจะรู้จักวงบัสไหมก็ต้องมีคนรู้จักบ้างแหละนะนี่ชูป้ายถามไปเลยไอคนนี้เป็นเจ้าของบ้านนะมาลุ้นกันว่าเขาจะตอบว่าไงหรือว่าไม่ตอบเอา <laughs> นอกจากไม่ตอบแล้วเนี่ยยังจะมาชกเราด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนายอะไรอะฮะเอาเราแต่งเป็นใคร <laughs> ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเปล่านะแล้วเขาก็ไม่รู้จักวงบัสเขาก็เลยแบนเราเลยแล้วเธอคนนี้ก็ตอบมาว่า AA ซึ่งจะบอกว่า AA นั้นไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่แล้วก็ตอบมาอีกว่าขุนพลโอ้โหขุนพลขุนพลก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวนะแล้วคนนี้ก็ตอบมาว่า <laughs> สามีเรานะคือจะบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทายถูกนะว่าเราคือพิมพ์วสุและแล้วก็มีคนทายถูกแล้วนั่นคือเจ๊คนนี้เจ๊ที่บอกว่าสามีเรานี่เธอพิมพ์มาว่าพิมพ์วสุเห็นไหมพิมพ์วสุถูกต้องใช่แล้วพิมพ์วสุพิมพ์วสุ บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกสนานกันทีเดียวเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยอยากให้พี่นิวทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวงบัสถ้าเกิดอยากให้มาแต่งตัวตามใครอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะจะให้แต่งเป็นวงบอยแบนด์วงเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าวงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคนตรงนี้คือแบบว่ามีเด็กนักเรียนหญิงเพียบเลยยังไงซะพวกเธอเนี่ยก็ต้องรู้จักวงบัสแน่นอนอ่ะเราก็เลยนี่เลยชูป้ายถามไปว่าเราแต่งเป็นใครในวงบัสแต่งตัวกันเป็นนักเรียนได้แบบน่ารักมากดูดิจะมีใครทายถูกไหมว่าเราแต่งเป็นใครทายมาครับผมว่าเราแต่งเป็นใครหุยหุยหุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้คือแบบว่าทายถูกเลยพิมพ์วสุมาถึงก็ทายถูกเลยแต่ว่าคนผมขาวทายว่าชื่อ AA ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคนนี้คนผมขาวก็เปลี่ยนเป็นทายว่าชื่อพิมพ์วสุคนผมขาวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว จะบอกว่าสาวๆคนไทยนี่คือแต่งตัวกันน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ยเพราะแต่งเป็นชุดนักเรียนไทยนี่คือน่ารักมากโอ้โหน่ารักจริงแสดงว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแต่งเหมือนพิมพ์วสุอยู่นะความเหมือนให้ 100% แต่ความคล้ายให้แค่ 1%